คำถามต่อไปนะครับ
ครับ
ความทุกข์เกิดจากอะไรครับ
ความทุกข์เกิดจากเรียกว่า ทุกขัง ทุกขังที่ใจมันยอมรับสภาวะอารมณ์นั้นไม่ได้ มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ถูกใจ มันไม่ถูกชะตากับอารมณ์นั้นๆ เขาเรียกว่า พออารมณ์นั้นมาปั๊บเรารู้สึกไม่สบายใจ แล้วเราก็รู้สึกยังไง เอาสิ่งนั้นอะมานั่งทุกขัง ทุกขังก็คือ เอามานั่งคิดย้ำว่าทำไมคนนู้นว่าเราทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆทุกข์อาจารย์บอกทุกข์มีอยู่ แต่ผู้ทุกข์มีไหมไม่มี เพราะว่าทุกข์อะมันมีแค่ขณะหนึ่งแต่ละขณะ ความคิดหนึ่งสู่อีกความคิดหนึ่ง เราทุกข์ก็จริงอะแต่เราเนี่ยถ้าเราเห็นความทุกข์มันเกิดมาปุ๊บมันแค่หยิกปั๊บดีดนิ้วปุ๊บยอมได้ยินเสียงนี้นะ มันหายไปแล้วมันมีใครเป็นเจ้าของไหม
มันไม่มีครับ
ไม่มี อาการความโกรธอาการสิ่งต่างๆมันเป็นสักแต่ว่าอาการแต่ความหลงเราชอบเอาสิ่งที่เราไม่พอใจเอามานั่งทุกขังเห็นไหมทุกขังแล้วก็เราก็จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ มันไม่สบายใจมันทุกข์เห็นไหมแล้วเราก็มักจะเอาความทุกข์มานั่งกอดไหม
เอามานั่งกอด
เอามากอดรัดแล้วเราก็บอกฉันทุกข์จังฉันทุกข์จังมีใครช่วยฉันได้บ้าง
ไม่มีครับ
เราก็ต้องมาเห็นความเป็นจริงว่าทุกข์นะมีอยู่ แต่ผู้ทุกข์มีไหมไม่มีเพราะมันเป็นแค่ขณะขณะขณะแค่การปรากฏขึ้นแล้วก็ดับลงเป็นธรรมดาเห็นไหม ฉะนั้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นแล้วก็ดับลงเป็นธรรมดาสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่อาการสักแต่ว่าอาการที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ครับ งั้นทุกข์มันน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวครับ
มันก็เป็นแค่ขณะขณะถ้าเราเห็นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแต่ถ้าเราเอาทุกข์เนี่ยมานั่งทุกข์ขังอ่วมฟรีไหม
ฟรีครับ
ทุกข์ฟรีแล้วก็มีใครช่วยเราได้ไหมไม่มี
ไม่มีครับ
เราก็ยิ่งทุกข์ไปเรื่อย
ครับสาธุครับ
ๆโอเคครับ